สวัสดีครับผมเกรทตี้ มีโชว์ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ซอยรามคำแหง 51/2 นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวร้านกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ
ร้านวีระชลนะครับ
ครับ
สั่งนะครับกระเพาะปลานะครับ
เอากระเพาะปลา
ชุดหนึ่งนะครับ
ครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวขอทำต้มยำก่อนครับ
ระหว่างที่รอนะครับดูนะครับว่าร้านมีขายอะไรบ้างครับ
มีกุ้งอบวุ้นเส้นต้มยำทะเล 50 บาทนะครับพิเศษ 60ข้าวผัดปู 50 บาท สปาเกตตี้ทะเลขี้เมากับต้มยำ 50 ต้มยำทะเลมาม่ากระเพาะปลานะครับ 40 บาทนะครับ
กระเพาะปลา40 บาทนะครับ
ครับ
ชื่อร้านวีระชล กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ
ครับ
อยู่ในซอยรามคำแหง 51/2 นะครับ เดินเข้ามาประมาณ 100 เมตรได้นะครับ
นะ
กุ้งสดนะครับ
สดมากๆเลยนะครับ
แล้วก็ปลา แล้วก็ปลาหมึกนะครับ
ครับ
อันนี้พวกเครื่องปรุงนะครับ
อันนี้ต้มยำใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ ลงขึ้น ตอนนี้ก็กำลังขั้นตอนการทำนะครับ
ตอนนี้ขณะที่เรารอกระเพาะปลาแล้วก็ ดูต้มยำนะครับ
ครับ
ต้มยำทะเลนะครับ
ต้มยำทะเลน้ำข้น
ขายถุงเท่าไหร่ครับ
50เหมือนกันครับ
50 บาทนะครับน้ำข้นนะครับ
วางเลยนะ
ได้แล้วครับ
ครับต่อไปเราก็จะทำกระเพาะปลานะครับ
ต่อไปกระเพาะปลานะครับ อันดับแรกก็น้ำซุปนะครับ
นะ อะไรครับ
มีรสดีมีชูรสนะครับ
นะ
ไม่ใช่ชูรสครับน้ำตาล
เอาเป็นน้ำตาลนะครับ
ครับ
อ๋อตอนนี้กำลังทำนะ โอเคปิดไฟเลย
กระเพาะปลานะครับ
ค่ะ
อยู่ในท้องปลานะ
อ๋อ
เครื่องครบแล้วครับ ต่อไปก็รอมันเดือดก็ใส่แป้งแล้วจบ
ใส่แป้งเป็นแป้งอะไรครับ
แป้งมันครับ
แป้งมันนะครับ ใส่แป้งขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ร้านเปิดทุกวันไหมครับ
เว้นเสาร์อาทิตย์ครับ
เว้นเสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
บ่าย 3ถึง 2 ทุ่มครับ
บ่าย 3ถึง 2 ทุ่มนะครับ ใส่แป้งแล้วครับ
ครับ
ครับสักครู่ครับ คนแล้วใช้ได้ ครับครับ
ในถุงก็มีไข่ต้มด้วยนะครับ
เรียบร้อย
เสร็จแล้วนะครับกี่บาทครับ
40ครับ
40ครับ
ขอบคุณครับ
เกตตี้ให้นามบัตรคุณพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และช่องเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
ครับผม
คลิปนี้ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
ครับผม
โอเคนะครับ
ครับ
ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ครับ
ขายได้เรื่อยๆเองนะครับ
ครับ
เกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับ
Subscribe แล้วก็ไลค์ด้วยนะครับ
โอเคนะครับลาไปแล้วครับท่านผู้ชมครับลาไปแล้วนะครับร้านวีระชลอบวุ้นเส้นนะครับ อยู่ในซอยรามคำแหง 51/2 นะครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ